ว่าสิกล้า ว่าสิเอิ้นพ่อแม่พี่น้องอยู่ แต่บางคนอาจสิบ่กินเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นเนื้อหมูเด้อพี่น้องเด้อ หมูลาบใส่เครื่องปรุงดีๆ ก็มาดิ เอาใส่มดแดงอีก โอ้ย น้ำลายแตก ตับหวาน เอากว่าขันเสียก่อน กินกับข้าวเจ้ามันเข้ากันป่ะพี่น้อง มดแดงมันปุ่มเลย แต่ว่าตอนใส่มดแดงมันได้เห็น หนัง อ๋อ ต้นบีปลาคอครับหรือว่าที่ อันมันออกขมๆน้อยๆดอกบีปลาคอหรือว่า บีปลาเข็งหรือว่าอันยังบียังบ่บีฟันบียังแล้วแต่ตั้งชื่อนะครับแต่ว่ามันออกขมๆ ต้มหน่อไม้ของกัน กับต้มมะเขือ โอ้ ปลากระถินกับมาปลากระถินอ่อนพี่น้อง ถือคำนี้ไหม คล้ายๆกับว่า นี่ก่อน มันติดมันคล้ายๆกับขี้หัด โอ้ยเป็นปุ่มนี่พี่น้องเลยป่ะ อ๋อ เราบ่กินได้ป่ะเนี่ย เข้ากันมาครั้งเลย ตกเขายังมากันขันอยู่ไกลเนาะบัดนี้เนาะ ตับหวานพี่น้อง เว้าถึงว่าผิดบ่ ตับหวานนี่ตับส้ม พอมดแดงลงมาสลายเสียเหลือเกินน่ะ นะ อันตับหวานก็แม่นนะ แต่มันออกส้มจักหน่อยหนึ่ง แต่ว่า ถ้าเว้าเรื่องบีปลาค่อเนี่ย มันออกขมออกหวานไหมพี่น้อง ผมก็เลยว่ากำลังจะมาปลูกไว้ใหม่อีกอยู่ มันแพร่พันธุ์ขึ้นมา ตอนนี้ใบบักเฟืองป่าก็กำลังจะแพร่พันธุ์ออกมาเด้อพี่น้องเด้อ จั่งค่อยติดตามคลิปต่อไปครับ ว่าพรานศักดิ์สิสามารถขยายพันธุ์ไม้ที่เฮาปลูกได้หลายขนาดไหนนะครับเนาะ มื้อนี้ขอกินหมูหวานก่อน โอ้ หมูหยังวะ ป๊าด เบิ่งดูพี่น้อง <coughs> ขนาดนี้ก็มีฮอตไข่มดแดง พูด นี่แต่ได้รวบกันได้หลายเนี่ย ไข่มดแดงออกยามนี่เนาะไปเนาะ สงสัยต้องได้ไปหาแง่มาอีกละ มีหลายอย่างหลายแนวให้ล่าอยู่พี่น้อง ช่วงนี้ โอ้ เนี่ย ใส่มดแดงเข้าไปแล้วเพียงคือเป็นจังซี่บุ สีบ่คือเก่าเลย เจ้าก็แซ่บอยู่ ว่าคำๆจักหน่อยหนึ่งก็ว่าออก ไปทางส้มน้อยน้อยหนึ่งกับออกรสชาติเผ็ด เผ็ดกับบ่หลาย ก็หันก็ว่าสิเก็บหอมหล่อมานำอยู่ แต่ว่าย่านบ่เข้ากันนะ บ่คือปลาสร้อย เอ้ย เดี๋ยวก็นะครับ มีปลาคอ กับปลากฐิน ว่าแล่นจะว่าไปแห้ง บ่แล่นหยังดอกพี่น้อง มดแดงมันหลายโพด เนี่ย มันก็บ่คือปลาเนาะ แต่เป็นปลานี่ เขาสิบ่มีเนื้อแบบนี้ แล้วเขาสิบ่มีน้ำ บ่มีหยังแหม มันก็เลยไต่ออกได้ แต่ว่าอันนี้เว้าตรงๆ เลยครับ หมูน่ะ ซอยหั่น แต่ว่ามาใส่มดเนี่ย บัดทีนี้มันกัดคือข้านี่เลย นี่ครับ เยี่ยวมดแดง มันก็เป็นแบบรสชาติอีกแบบหนึ่งอีกเนาะพี่น้องเนาะ การหาอยู่หากิน การกินของคนภาคอีสาน เอ้า บ่ผิด ตอนนี้นะ อันนี้เขาเอิ้นแจ่วจุงม้าเนี่ย แจ่วจุงม้า กุลาเหยียบกระนอง อันนี้เป็นที่ว่าผมบอกตั้งแต่ทีแรกเลยเด้อครับเด้อ ซอยขาดแน่บ่ขาดแน่นี่ แจ่วจุงม้า กุลาเหยียบกระนอง บัวลอยน้ำ ควายน้อยเกียกตม อื้อหือ มีปลาค่อก็เก็บมาหน่อยเพื่อน แต่ว่าหน่อไม้เด้ โอ้ มีปลาค่อขมหวาน ยามใดก็กินแต่หน่อไม้พี่น้องเอ้ย หนังกรอบๆ ตัวว่าจะกรอบก็บ่กรอบ โอ้ จำปุดๆ อีดี ติดตามต่อไปครับพี่น้องครับ ว่าพรานศักดิ์พาเลาะท่งสิหาแนวอยู่แนวกินแบบใดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ สองโปครับพี่น้อง โอ้โห เรียกมึงเหรอ